ค่ะคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ถ้านักเรียนเจอเศษส่วนที่โจทย์ให้มาแบบนี้ เอ๊ะจะแสดงวิธีทำยังไงถึงจะได้เศษส่วนอย่างต่ำนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนเขียนโจทย์ขึ้นมา แสดงวิธีทำ ตั้งโจทย์ สามสิบหก ส่วน สี่สิบสอง การหาเศษส่วนอย่างต่ำ นักเรียนจะต้องเอาทั้งตัวเศษและตัวส่วนหารเลขหารเลขตัวเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าข้างล่างอ่ะคุณครูเลือกหารสองก่อน ข้างบนคุณครูก็ต้องเลือกหารสองเช่นกัน แบบนี้นะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะหาผลลัพธ์ให้ดูก่อน สี่สิบสอง หารสอง ได้ ยี่สิบเอ็ด สามสิบหก หารสอง เหลือ สิบแปด ฉะนั้น สิบแปด ส่วน ยี่สิบเอ็ด เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะ เอามาหารอะไรได้อีกที่จะหารได้ทั้งบนทั้งล่าง แม่สองหารต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าสองเป็นเลขคู่แต่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเลขคี่ หารไม่ได้แล้ว ทีนี้ลองดูแม่สามได้ไหมนะ ถ้าไม่แน่ใจเด็กๆลองตั้งในกระดาษทดก่อนก็ได้นะคะ อย่างเช่นอ่ะ คุณครูหารให้ดูตั้งแต่ แม่สองเลยละกัน เริ่มตั้งแต่สูตรคูณแม่สอง ตอนนี้ตัดลงมาเหลือ สิบแปด ส่วน ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ นักเรียนลองเช็ค อ่ะ ข้างบนหารสอง ข้างล่างหารสอง ได้ไหมนะ สิบแปด หารสอง เหลือ เก้า ยี่สิบเอ็ด หารสอง อ่ะ ไม่ได้แล้วนี่นา เพราะว่าไม่ลงตัว ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนไปสูตรคูณแม่สาม สิบแปด หารสาม และ ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องหารสาม เช่นกัน อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่ สาม คูณอะไรได้ สิบแปด มีไหมคะ สาม หก สิบแปด สาม คูณอะไรได้ ยี่สิบเจ็ด ก็สาม อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ขอโทษที ก็เป็น สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ทีนี้ก็จะไม่มีแม่ไหนหารลงตัวทั้งหกส่วนเจ็ด อ่ะ ทั้งหกและเจ็ดแล้ว เราก็จะได้คำตอบเศษส่วนอย่างต่ำของข้อนี้ก็คือ หกส่วนเจ็ด นักเรียนก็เขียนให้เรียบร้อยนะคะ สิบแปด หารสาม ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องหารสาม เท่ากับ หกส่วนเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบจบที่ หกส่วนเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็เขียนตอบตอบอ่ะ ได้ หกส่วนเจ็ด แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อ หารจนกว่าจะหาตัวหารไม่ได้ทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ จึงจะเสร็จ อ่ะ ลองดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วน เก้าสิบ วิธีทำ ตั้งโจทย์มาเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย เก้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ หารอะไรดีนะ เก้าสิบ หารอะไรดีนะ ลองแม่สองก่อนละกัน ถ้าไม่มั่นใจยกมาที่กระดาษทดเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจว่าเอ๊ะแม่สองจะหารได้ข้างบนข้างล่างไหมนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารสองกับ เก้าสิบ หารสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ หารสองได้เท่าไหร่นะ อ่ะ เท่ากับ หกสิบ ส่วนด้วย เก้าสิบ หารสองเหลือ สี่สิบห้า ฉะนั้นถ้าเอาไปหารสองยังได้อยู่ นักเรียนก็ใส่ไปเลยค่ะ สองทั้งบนทั้งล่างเลย หกสิบ ส่วน สี่สิบห้า ทีนี้แน่นอนว่ายังต้องหารต่อได้อีกแน่ๆ เอา หกสิบ ส่วน อ่ะ หกสิบ ส่วน สี่สิบห้า เท่ากับ หกสิบ ส่วน สี่สิบห้า หารอะไรดีนะ ที่จะได้ทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง กลับมาลองที่แม่สองเหมือนเดิมเลย หกสิบ ส่วน สี่สิบห้า หารสองไม่ได้แล้วแน่นอน เพราะว่า สี่สิบห้า เป็นเลขคี่ แม่สามได้ไหมนะ เอ๊ะ ลองหารดู หกสิบ หารสามได้เท่าไหร่ สี่สิบห้า หารสามได้เท่าไหร่ หกสิบ หารสามได้ ยี่สิบ สี่สิบห้า หารสามได้ไหมคะ ตั้งหารเลยค่ะ ถ้าไม่แน่ใจ สี่สิบห้า หารด้วยสาม อ่ะ สาม หนึ่ง เป็นสาม ลบเหลือหนึ่ง ชักห้าลงมา สาม ห้า สิบห้า ลบเหลือศูนย์ ฉะนั้น สี่สิบห้า หารสาม ได้ สิบห้า นะคะ ทีนี้ อ่ะ หกสิบ เอามาเขียนใส่ต่อเลยค่ะ หกสิบ หารสาม สี่สิบห้า หารสาม เท่ากับ ยี่สิบ ส่วน สิบห้า เอ๊ะ เหมือนจะไปต่อได้เลยนะ เขียน ยี่สิบ ส่วน สิบห้า รอไว้ ยี่สิบ ส่วน สิบห้า หารอะไรดีนะ ที่จะได้ทั้งบนทั้งล่าง อ่ะ หนูก็ลองตั้งเหมือนเดิมเลยค่ะ ยี่สิบ ส่วน สิบห้า เริ่มที่แม่สองได้ไหม ไม่ได้แล้ว เพราะว่า สิบห้า เป็นเลขคี่ ไปแม่สามได้ไหม เอ๊ะ ยี่สิบ หารสาม ไม่ลงตัวแน่นอน ท่องสุดคูณแล้วไม่เจอเลยว่าสามอะไรคูณได้ ยี่สิบ ไปแม่สี่ต่อ สี่คูณห้า ได้ ยี่สิบ ยังได้อยู่ แต่สี่อะไรได้ สิบห้า ไม่มีแล้วนะคะ ฉะนั้นลองไปที่แม่ห้า น่าจะลงตัว ห้า ยี่สิบ หารห้า ได้เท่ากับ สี่ เพราะ ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ สิบห้า หารห้า ได้เท่าไหร่นะ ห้า คูณ สาม ได้ สิบห้า ฉะนั้นน่าจะไม่มีตัวไหนหารลงตัวแล้วค่ะ แม่สี่กับแม่สามติดกันเลย ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเอา ยี่สิบ ตัวสุดท้ายหารกับ ห้า และ สิบห้า หารกับ ห้า จะเท่ากับ สี่ ส่วน สาม จบ คำตอบของตัวสุดท้าย คำตอบตัวสุดท้ายของข้อนี้ก็คือ สี่ ส่วน สาม เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วน เก้าสิบ จบแล้วค่ะ ทีนี้ จะให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ในหน้าที่อ่ะคณิตศาสตร์เล่มนี้เลย ในหน้าที่ หน้าที่สามหน้านี้นะคะ แสดงวิธีทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ มีทั้งหมดหกข้อให้เด็กๆลองทำดู ถ้าสงสัยข้อไหนถามคุณครูเข้ามาได้เหมือนเดิมเลยค่ะ